อยากรู้เลยอ่ะ มาชงมาระดับนี้แล้ว
พี่ปุ๊กถ่ายข้างในใช่ไหม
หา
พี่แบนต่อไป Celebrity Request จะครับมาขอเพลง
เดินมาเลย ที่จะเข้ามานั่งเข้ามาเลยค่ะ
ไปฉี่กันนะฝากน้องแป๊บนึงนะ
มาเข้ามา เข้ามานั่งข้างในดีกว่า
ตะลุย
ขอถ่าย Kacha
บิวบิวบิว
Kacha ขอถ่าย VTR OSR ตรงนั้นอ่ะ งาน charity เสื้อ
ข้อมูลให้ผม
นี่เดี๋ยวให้พี่นี่ไงเดี๋ยวบีฟข้างหน้า นี่ไงเด็กๆฟังนะคะ
อย่ามาพี่แองนะ
น่ารักมาก ตามภาษาลูกผู้ชายเลยนะ